เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับทำเลดีอากาศดีครับปลอดโปร่งโล่งสบาย ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตรถสวนกันได้สบายครับถนนดีกว้างขวางน้ำไฟสะดวก ไม่แออัดไม่อึดอัดเลยครับ รอบๆเป็นพื้นที่ว่างเป็นแปลงเกษตรครับต้นไม้เยอะแต่ก็มีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวอยู่อาศัยได้มีเพื่อนบ้าน มีไฟทางหลวงให้ด้วยครับไฟส่องสว่างถนนครับสว่างไสวไม่น่ากลัว อยู่ติดถนนคอนกรีตในเขตเทศบาลนะครับแปลงนี้ไม่กันดารครับใกล้เซเว่นด้วยพื้นที่กว้างขวางถึง1งานกับอีก16ตารางวาตัวบ้านสภาพดีครับพร้อมอยู่ตามนี้เลยครับ ดูกันเรื่อยๆครับมี3ห้องนอนติดแอร์ให้เรียบร้อยเจ้าของออกแบบเอาไว้อยู่อาศัยเองครับแล้วก็ค้าขายได้ด้วยบ้านสภาพใหม่เลยทีเดียว ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบพร้อมอยู่ ในราคาเพียง 1,800,000 บาทครับพื้นที่ 1 งานกับอีก16ตารางวาแปลงนี้อยู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี อยู่ในชุมชนครับมีเพื่อนบ้านใกล้เซเว่นประมาณ500เมตรสามารถยื่นกู้ได้นะครับ สนใจนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ